สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ LOVEintrend ทางช่อง Cable News และ KC1 ค่ะ ดิฉันจิ๋วกมลวรรณจังหวะค่ะ LOVEintrend เป็นรายการที่สนับสนุนและส่งเสริมให้สังคมแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อกันและกันอย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ รายการของเราได้แบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ นั่นคือช่วงแรกนะคะ ช่วง Story of Love ค่ะ Story of Love นะคะในช่วงนี้จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวความรักในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เราได้นำบทเรียนหรือเรื่องราวความรักเหล่านั้นมาเป็นประสบการณ์ หรือเป็นสิ่งที่ให้ข้อคิดกับเราในการดำเนินชีวิตความรักของเราค่ะ และในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ นั่นคือช่วง Question of Love ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะไปถามคำถามเกี่ยวกับความรักในสไตล์ LOVEintrend นะคะในสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทราบความคิดเห็นของแต่ละบุคคลเมื่อเขาถูกถามคำถามแบบนี้เขาคิดเห็นอย่างไรนะคะ และในช่วงท้ายของรายการช่วงที่ 3 นะคะ นั่นคือช่วง Sharing of Love ค่ะ รายการของเราก็ขอเป็นแบบอย่างในการแสดงความรักผ่านการกระทำและสนับสนุนบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีของแต่ละชุมชนค่ะ ค่ะเรามาเข้าสู่ช่วงแรกของรายการกันนะคะ นั่นคือช่วง Story of Love ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องราวความรักระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ค่ะเป็นเรื่องราวความรักที่ดีมากค่ะ ซึ่งเราได้เดินทางไปที่วิทยาลัยนครราชสีมานะคะ เราไปชมเรื่องราวความรักระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ค่ะ
ช่วง Story of Love
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ขออนุญาตเรียกอาจารย์เมย์อาจารย์แน็ก
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วก็น้องๆนักศึกษานะคะ
ค่ะ
อยากให้แนะนำตัวบ้างว่าใครชื่ออะไรนะคะ ขอเป็นชื่อเล่นละกัน เริ่มจากคนด้านโน้นค่ะ
อ่า
ชื่อแนนค่ะ
ค่ะแนน
ชื่อปอค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปูค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปางค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปาร์ตี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
สวัสดีครับชื่อบอม
ครบแล้วนะคะ ไม่ตกหล่นใครนะ <laughs> ค่ะบรรยากาศที่นี่น่าเรียนมากนะคะ
ค่ะ
แล้วนักศึกษาที่มาในกลุ่มนี้ นะคะเขาเป็นนักศึกษา
ค่ะ
โปรแกรมอะไรสาขาอะไรปีไหนคะ
ค่ะให้นักศึกษาตอบดีไหมคะอาจารย์
คือสาขาวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ ชั้นปีที่ 4 ค่ะ
ซึ่งเป็น นักศึกษาที่กำลังจะจบค่ะในปีการศึกษานี้ค่ะเทอมหน้าก็จะออกฝึกงานแล้วค่ะ
อ๋อก็คือปีสุดท้ายแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอาจารย์เมย์กับอาจารย์แน็กล่ะคะสอนในสาขาอะไรคะ
สาขา วิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะสาขานี้ค่ะ
ค่ะอาจารย์แน็กคะ
อาจารย์ไหนก็
ก็สอนในสาขาวิทยาศาสตร์ใหม่สิ่งแวดล้อมเหมือนกันครับ
เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ประสบการณ์ในการสอนที่นี่อาจารย์เมย์กี่ปีแล้วคะ
ถ้าถามประสบการณ์ในการสอนนะคะก็ ปีนี้ก็เข้าปีที่5แล้วค่ะที่ได้มีบทบาทของการสอนค่ะเป็นอาจารย์
ปีที่ 5 แล้ว อาจารย์แน็กล่ะคะ
ถ้าเฉพาะของวิทยาลัยนครราชสีมาก็เป็นปีได้ปีหนึ่งครับ
อื
เพราะว่าเป็นศิษย์เก่าจากที่นี่ครับ
มค่ะ เป็นศิษย์เก่าที่นี่
ค่ะ
ครับ
ด้วย แสดงว่าในอดีตก็เคยใส่ชุดแบบนี้แหละที่นี่เดินอยู่ที่นี่แหละใช่ไหมคะแสดงว่าต้องเข้าใจความเป็นนักศึกษาที่นี่แน่ๆเลย
ใช่ครับที่นี่ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์เมย์เองทราบว่าปัจจุบันกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก
ปริญญาเอกค่ะตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่นะคะก็ศึกษาในสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะตอนนี้ก็กำลังยุ่งๆเหมือนกันค่ะอยู่ในช่วงของการทำวิทยานิพนธ์ค่ะ
อืม ใกล้ <laughs> อื ม
<laughs>
ใกล้จะสำเร็จการศึกษาแล้ว
คิดว่า ใกล้ๆนี้ค่ะ
นี่นะคะนักศึกษาก็จะได้แสดงความยินดีด้วยนะคะคณาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะน้องๆนักศึกษากลุ่มนี้ถามหน่อยว่ามีความสนิทสนมกับอาจารย์เมย์อาจารย์แน็กมากแค่ไหนคะ ใครจะเป็นตัวแทนดี <laughs> หรือช่วยกันตอบก็ได้นะคะ
ใคร ใครจะตอบดีคะ เอาตัวแทนของแต่ละฝั่งดีไหมคะ
ได้ค่ะอ่ะฝั่งนี้ เราสนิทกันมากแค่ไหน
ค่ะในส่วนที่อาจารย์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะคะเราก็จะขอคำแนะนำจากอาจารย์ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานนะคะก็จะสนิทกันมากพอสมควรค่ะ
อืม อ๋อเรื่องส่วนตัวด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่ ต้องเป็นเรื่องหัวใจแน่ๆเลย <laughs> ฝั่งนี้ล่ะคะสนิทกับอาจารย์มากแค่ไหนคะ
ครับสำหรับ ตัวผมนะครับโดยส่วนมากก็จะเป็นพวก โดนตำหนิมากกว่า
อ๋อ ก็เลยสนิทเพราะโดนตำหนินะคะ ค่ะการโดนตำหนิก็คือการแสดงความรักอย่างหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่รักนี่ไม่อยากตำหนิเลยไม่อยากยุ่งเกี่ยวนะแต่เพราะว่ารักถึงต้องตักเตือนกันตำหนิกันใช่ไหมคะ แล้วอาจารย์เมย์อาจารย์แน็กล่ะคะคิดว่าโดยส่วนตัวเราเองเนี่ยสนิทกับนักศึกษามากแค่ไหนคะ
อาจารย์แน็กตอบมาเลย
แต่ว่าสนิทมากไหมก็สนิทมากนะครับเพราะว่า ช่วง ระยะเวลาเราเนี่ยไม่ค่อยห่างกันมากเนื่องจากว่า
วัยใกล้เคียง
วัยใกล้เคียงกัน
แล้ว
ถ้าเข้าใจวัยรุ่นเข้าไปวัยรุ่นด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นรุ่นพี่ของ
อืม
น้องๆเคยเป็นรุ่นพี่ของน้องๆแล้วก็มายกฐานะเมื่อตัวเองเรียนจบก็มาเป็นอาจารย์ของรุ่นน้องๆแต่ว่าสนิทกันมากไหมก็สนิทกันมากเนาะแล้วก็ให้ความสำคัญกันมากอย่างเช่นเหมือนกับคำว่าการเป็นครูไม่ได้เป็นครูแค่2
อื ม ค่ะ อืม อืม
โมง 2 โมงครึ่งถึง6
อืม
โมงครึ่ง
อืม
การเป็นครูเนี่ยจะต้องเป็นครูถึงตลอด24 ชั่วโมงใช่ครับต้องให้ความสำคัญตลอด24ชั่วโมง
ตลอดเวลา อ๋อเรียกว่ามีจิตวิญญาณความ
ค่ะ
ครับ
ความเป็นครู
เป็นครูมากนะคะอาจารย์เมย์ล่ะคะ
ค่ะ ก็ ถึงขั้นผูกพันกันอะนะคะเพราะว่าเห็นนักศึกษาหรือว่าศิษย์ทุกๆคนเนี่ยค่ะก็ตั้งแต่ถ้าเปรียบเทียบก็ตั้งแต่ชั้นปีที่1จนตอนนี้ก็คือเป็น เวลา4ปีแล้วที่ได้มีโอกาสได้ดูแลห่วงใยใส่ใจแล้วก็มีอะไรก็พูดคุย
อืม อืม อือฮึ
ตักเตือนว่ากล่าวในสิ่งที่ทำถูกบ้างก็ชื่นชมในสิ่งไหนที่
อืม อืม
ทำไม่ค่อยถูกหรือสิ่งไหนที่ทำผิดก็เรียกมาตักเตือนว่ากล่าวกันก็เห็น
ค่ะ อืม
ความเปลี่ยนแปลง
อืม
ที่ไปในทางที่ดีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จนทำให้เราผูกพันกันมากขึ้นเหมือนกับที่ ลูกศิษย์บอกใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
ปรึกษากันทุกๆเรื่องบางครั้งก็ต้องมีการแช
อืม
ร์กันทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในชั่วโมงการสอนทางด้านเนื้อหาวิชาการหรือหลังจากนั้นก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ชีวิต
วิชาการ อืม
กันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อได้รู้จักของตัว ลูกศิษย์
อืม
มากขึ้นด้วยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของตัวอาจารย์ให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนได้เป็นแบบอย่างด้วยเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าในการสอนเราไม่ใช่สอนแค่เนื้อหาวิชาการที่อยู่ในห้องเรียนแต่เราต้องสอนด้วยลักษณะชีวิตของความเป็นครูด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะอ
ก็จะทำให้ชีวิตของการสอนหรือน้ำหนักคำพูดในการสอนเนี่ยค่ะ
ืม มันมากขึ้น
คือมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วอย่างนี้มีช่องว่างระหว่างกันไหมคะในเมื่อวัยวุฒิเรา
<laughs>
คุณวุฒิเราก็ต่างกันบทบาทเราก็ต่างกันคนหนึ่งเป็นครูนะคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์นะมีช่องว่างไหมคะ
ค่ะ
มีไหมคะ
ช่องว่างไม่มีนะคะเพราะว่าเราก็คุยกันได้ทุกเรื่องค่ะคุยกับอาจารย์มีอะไรก็ให้ขอคำปรึกษาจากอาจารย์
อืม อืมค่ะมีช่องว่างไหมคะฝั่งนี้
ก็ไม่มีค่ะก็คือแบบมีปัญหาอะไรก็โทรหาได้24ชั่วโมงค่ะอาจารย์
ไม่มีตังค์เลยค่ะตอนนี้ตกรถ
ได้
ค่ะ
ค่ะ นักศึกษากลุ่มเนี้ยคิดว่าประทับใจอะไรในตัวอาจารย์เมย์และอาจารย์แน็กมากที่สุดคะมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ชัดเจนแต่ว่ามันเป็นภาพรวมๆที่
ใช่
นึกขึ้นมาแล้วเออประทับใจอาจารย์
ก็มีบางเหตุการณ์ค่ะที่แบบเราประพฤติผิดหรือว่าทำผิดไปในชั่วขณะอาจารย์ก็จะเรียกมาตักเตือนแล้วก็ให้คำปรึกษาว่าเออต้องทำตัวอย่างนี้นะต้องทำตัวอย่าง
อืม
ถึงจะดูแบบ เขาดูแบบเออแบบดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมก็คือประทับใจในความเอาใจใส่ของอาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์ใส่ใจทุกรายละเอียดของทุกๆคน
อืม อืมใช่ไหมคะ <laughs> ความใส่ใจของอาจารย์น่าประทับใจจริงๆอืมอาจารย์เมย์ล่ะคะประทับใจอะไรในลูกศิษย์คนนี้
ถ้าถามถึงความประทับใจนะคะที่มีต่อตัวลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ
อืม
ก็คงจะเป็นลูกศิษย์มีการเชื่อฟังที่ดี
อืม
เมื่อลูกศิษย์ทุกคนทำผิดหรือทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม เราก็จะมีการเรียกมานะคะเพราะเราเป็นห่วงเป็นห่วงตัวลูกศิษย์จริงๆนะคะ
อืม
ที่เขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องออกไปอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเราเรียกมาพูดคุยแล้ว
อือฮึ
เราก็เห็นว่าในสิ่งที่เราตักเตือนว่ากล่าวหรือสั่งสอนไป ลูกศิษย์มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ
อืม ค่ะ
คำว่าเชื่อฟังค่ะ ลูกศิษย์ทุกคนคือจะเชื่อฟังแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตัว
อืม
นะคะถึงแม้ว่าเราก็อาจจะเข้าใจว่าในสิ่งที่อาจารย์พูดไปอาจจะไม่ถูกใจลูกศิษย์นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคือลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยก็จะ
อืม
เชื่อด้วยใจนบนอบถ่อมตนแล้วก็นำสิ่งที่อาจารย์บอกสอนในสิ่งที่
อืม ไปปรับปรุง
ไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นแล้วก็กลับกลายเมื่อเป็นเวลาที่ผ่านมาก็คือทำให้เห็นถึงชีวิตของความเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นที่เขากำลังจะจบไปเป็นบัณฑิตที่มี ประสิทธิภาพนะคะพร้อมที่จะไปทำประโยชน์ให้แก่สังคมประเทศชาติอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจในตัวลูกศิษย์ในด้านนี้
อืม สังคม โอ้โฮ อืม
ทั้งด้านเนื้อหาวิชาการถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้เก่งมากมากมายแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นถึงชีวิตของลูกศิษย์ทุกๆคนก็คือ
อืม อืม ค่ะ อืม
ความเป็น คนที่มีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็
อืม
เชื่อฟัง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจในส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นลูกศิษย์ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะค่ะถ้าถามถึงความผูกพันถ้าให้เต็ม10เนี่ย คิดว่าเรากับอาจารย์ผูกพันกัน
<laughs> ถาม
เท่าไหร่ดี
90ค่ะ
โอ้ พี่ให้เต็ม10นะ
90% 90
โอ้มันล้นเลยอะ
90%
90%
9%
9ถ้าคิดว่าเป็นระดับ10ก็ระดับ9แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็90ใช่ไหมคะพี่เข้าใจ ทางฝั่งนี้เท่ากันไหมคะได้คำนวณมาหรือยัง อาจารย์บ้างล่ะคะคิดว่าเราผูกพันกับลูกศิษย์ระดับไหน
9เหมือนกับนักศึกษานะครับเพราะว่าอีก 1%นี่คืออะไรอีก1%นี่คือว่าตอนหลังจากที่เราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับอาจจะไม่ได้สัมผัสด้วยหน้าต่อหน้าตาต่อตาอะไรอย่างงี้คือสัมผัสทางโทรศัพท์ทางเฟซบุ๊กทาง
อืม อืม ค่ะ อืม
LINE อะไรอย่างงี้ครับอาจจะลดมา1%ในเรื่องนี้อะครับ
อืม อืมค่ะ
<laughs> ค่ะโดยตัวของอาจารย์เองนะคะก็คือว่าถ้าถามถึงความผูกพันนะคะก็คงจะให้เป็น10เลยนะคะเพราะว่าในความเป็น้ครูก็คือไม่ว่าเราจะเป็นครูตั้งแต่วันแรกถึงแม้ว่าวันนี้นักศึกษาอาจจะจบไปนะคะไปทำงานแต่ความเป็นครูและเป็นศิษย์ก็มีตลอดชีวิต
เท่ากันไหมคะ โอ อืม อืม
ถึงแม้ว่าเวลาอาจจะเปลี่ยนไปหรือความห่างไกลหรือมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาทำให้เราไม่ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกันแต่เมื่อทุกครั้งที่ศิษย์โทรมาหรือว่าเรามีการสื่อสารกันไม่ว่าทางใดใดๆก็ตามนั่นหมายถึงว่าความเป็นอาจารย์ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและยินดีกับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กับการประสบความสำเร็จของลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะก็รู้สึกว่าเราเป็นศิษย์กันถึงแม้ 4 ปีแต่ว่าความเป็นศิษย์และความเป็นครูบาอาจารย์ก็คือมีตลอดชีวิต
อืม อืม อื้อฮื
ในความเป็นลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์ค่ะ
อ โอ้โฮ ล้น10เลยแหละนะ อะถ้าเกิดว่าจบไปแล้วเนี่ย คิดว่าเราจะยังติดต่อกับอาจารย์อยู่ไหมคะ
ติดต่อแน่นอนค่ะ
นี่จริงหรือเปล่านี่เรามีหลักฐานนะบันทึกไว้แล้วนะ <laughs> แล้วจะกลับมาหาอาจารย์ทั้งสองท่านไหมคะ
กลับมาเมื่อมีโอกาสนะ
โอกาสนี้
รอจังหวะ
โอกาสอะไร
แต่งงาน
แจกซอง
แจกซอง
แจกซองอาจารย์
ฝั่งนี้นะคะ จะกลับมาหาอาจารย์ทั้งสองท่านไหมคะ เมื่อมีโอกาส
เมื่อมีโอกาส ไม่ต้องซองขาวก็ได้นะ
จะพยายามหาโอกาส
ซองใสอะไร
ก็ขอบคุณ น้องๆนักศึกษานะคะ แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมาก ในวันนี้ ที่ร่วมรายการกับเราทำให้เรารู้ว่าความรักระหว่างครูกับ ครูอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย นะคะ แล้วก็LOVEintrend เนี่ยก็อยากจะมีส่วนในการสนับสนุนให้สังคมนะคะ ให้สถาบันการศึกษา หรือว่าหน่วยงานใดองค์กรใดก็แล้วแต่มีความรักระหว่างคนในองค์กรแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ น่ารักมากประทับใจมากที่ได้มาที่นี่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็รักคนรอบข้าง รักอาจารย์แบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง เกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไง เห็นไหม ไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัว ด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้
ไม่เอา ไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุง แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่ แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุด แกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อน เริ่ม
แกว่งแขนหนึ่งในวิธีลดพุง แต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้ว กินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
เปิดใจคุยกันช่วยลดโอกาสเสี่ยงติดเชื้อ HIV คิดกันไว้
ไอ้ดำไหน
ไม่พี่ผมรีบกลับ
กลัวเมีย
เดี๋ยวกลับ
พี่เดี๋ยวผมกลับก่อน เดี๋ยวไปส่ง ชนก่อน ชน
สวัสดีครับ เพิ่งกลับเรียนเหรอ เด็กเรียนด้วยอ่ะให้ไปส่งไหมนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปกินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ
ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้ คุณจะเลือกทำยังไง คุณเลือกอยู่เฉย
ชอบใจพี่มากเลยอย่างเงี้ยผมจะถึงบ้านพี่แล้วนะ ไปกินข้าวบ้านพี่หน่อยนะ นะ นะ ไปเห็นนะ
ไม่ไป
มีอะไรคนรู้จักกัน
ไม่ไป
ไป
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ไป
ๆ คุณเลือกเข้าไปช่วย
เรียนอะไรแบบไปติวกับ
มีอะไรหรอป้า
นี่ทำอะไรกันอ่ะทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
รังแกผู้หญิงได้ไงเนี่ย
มันสังคมด้วยแจ้งตำรวจดีไหม
ลงไปเลยครับ ลงไป ลงไปเลยครับ ไปเร็วๆดิเฮ้ยเร็วเร็ว
เป็นไรบ้างหนู
ขอบคุณค่ะ
อย่านิ่งเฉยต่อการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง หนึ่งเสียงของคุณช่วยหยุดความรุนแรงได้
ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์เมย์และอาจารย์แน็กนะคะ ที่ร่วมรายการกับเราแล้วก็น้องๆนักศึกษาด้วยทำให้เรารู้ว่าความรักระหว่างครูอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตาจริง ๆ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านรักและผูกพันกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ค่ะเรามาเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกันค่ะ นั่นคือช่วง Question of Love นะคะ ซึ่งพิธีกรรับเชิญนะคะ สัปดาห์นี้ก็คือน้องสาลี่สีเมฆค่ะ เธอมีชื่อเล่นว่าน้อง 20 นะคะโอ้โห น่ารักมากมายนะคะ ปัจจุบันน้องกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะ น้องสาลี่นะคะ รู้สึกว่าเธอจะมีความห้าวหาญอยู่นิดๆในตัวเธอเอง แต่เธอก็มีความหวานนะคะ เป็นพิธีกรได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Question of Love
สวัสดีค่ะ ชื่อสาลี่สีเมฆนะคะ ชื่อเล่นชื่อ 20 ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน คณะบริหารธุรกิจสาขาการเงินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไนท์บาซ่านะคะ เราจะมาถามคำถามในช่วง Question of Love นะคะคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ
ถ้าคุณจะไปทานอาหารครั้งแรกกับคนที่คุณรัก คุณจะพาคนที่คุณรักไปทานอะไร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับชื่ออะไรคะ
เค้กค่ะ
ค่ะอยากจะถามนะเค้กนะคะ ว่าถ้าเกิดจะไปกินอาหารครั้งแรกกับคนที่คุณรักจะไปชวนไปกินอะไรดีคะ
ไปกินแล้วถึงค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอะไรคะถึงไปกิน
เพราะว่ามันเย็น
อ๋อมันเย็น
อยากให้แฟนเย็น
อ๋อ เย็นสบายไปด้วยกันโอเคนะคะ
ค่ะ
Love in Trend สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ช่อค่ะ
ค่ะ พี่เหรอคะ
ชื่อเต๋าครับ
อยากจะถามคำถามนะคะ ว่าถ้าเกิดไปรับประทานอาหารครั้งแรกกับคนที่คุณรัก พี่จะพาคนที่พี่รักไปทานอะไร เอาพี่ก่อน พี่ชอบก่อน
เกาเหลาแล้วกัน
เพราะว่าอะไรคะ
เป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ มีแต่ผักดี
อ๋อ แบบรักษาสุขภาพอยากให้แฟนมีสุขภาพดีค่ะ แล้วพี่เต๋าล่ะคะ
ผมครั้งแรกเลยครับ ความจริงก็ไปตลาดเลยครับ
เพราะว่า
เดินไปตลาดเราอยากกินอะไรเจออะไรก็กินเลยครับซื้อกินเลย
แบบ แบบเรียบๆง่ายๆค่ะ แบบเราอยากกินอะไรกินตามสบายไม่ได้ว่าใครอะไรประมาณนี้ค่ะ
Love in Trend
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อติวค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ผักกาดค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับผักกาดและก็ติวนะคะ จะถามว่าถ้าเกิดคุณพาคนที่คุณรักไปทานอาหารครั้งแรกจะพาไปทานอะไรคะ
ส้มตำค่ะ ส้มตำค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ ส้มตำเพราะว่าอะไร
เป็นคนอีสานค่ะ รักบ้านเกิด
รักบ้านเกิด อยากให้แฟนรักบ้านเกิดด้วยค่ะ เหมือนกันใช่ไหม
แซ่บค่ะ
อ๋อ มันแซ่บ
แซ่บมาก
แซ่บมากค่ะ
Love in Trend
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่อะไรคะ
ปุ๋ยค่ะ
พี่ปุ๋ยนะคะ
นาค่ะ
พี่นา
พี่เพียวจ้ะ
จะถามคำถามนะคะว่าถ้าเกิดไปรับประทานอาหารครั้งแรก คุณจะพาคนที่คุณรักไปรับประทานอะไรคะ เอาพี่ปุ๋ยก่อนเลยค่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าชอบก๋วยเตี๋ยวทั้งคู่ค่ะ
อ๋อ แบบว่าชอบเส้นชอบกินเส้น
ชอบกินเส้นค่ะ
แล้วพี่ล่ะคะ
กินหมูกระทะค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนาน
นี่ love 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 อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ พี่เพียวคะ
ไปกินนมสด
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าจะได้อยู่ด้วยกันมองกันแล้วหวานชื่น
หวานชื่นเหมือนนมนะคะค่ะ
Love in Trend
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อคิตตี้ค่ะ ชื่อเบนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่กับคุณเบนแล้วก็ เอ้ย คุณเบนแล้วก็คิตตี้นะคะถ้าเกิดไปรับประทานอาหารครั้งแรกอยากจะพาคนที่คุณรักไปรับประทานอะไรคะ
อาหารทะเลค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะชอบบรรยากาศทะเลค่ะ
ชอบ
ค่ะ ชอบกินกุ้งค่ะ เอ้ยกินหอยค่ะ กินหอย
โอ้ยกินหอยแกะหอยให้แฟนกิน
ค่ะ
คุณเป็นเหรอคะ
ไปสวนเมืองพรค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
ชอบภูเขา
ค่ะอยากให้แฟนเห็นภูเขา
ใช่เห็นบรรยากาศมันดูแบบอบอุ่นมุ้งมิ้งน่ารัก
ค่ะโอเค LOVEintrend
วีเจวุ้นเส้นค่ะ เจอคนที่สูบบุหรี่เยอะจากงานที่ทำและจากไลฟ์สไตล์ที่เป็นอยู่ค่ะ แต่ทุกครั้งก็เดินหนีออกมา หนีมา10 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ยังจะเดินหนีต่อไป บุหรี่ติดง่ายแต่เลิกยากอย่าเริ่มเลยค่ะ
มิ้น เสาร์อาทิตย์นี้ว่างวะไปทะเลกัน ไม่อ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
ก็ได้
คิดให้ดีพอได้ก็ไปมีใหม่
รู้ว่าท้องก็ชิ่งพี่พิสูจน์มาแล้ว
แป๊บเดียวเบื่อก็เลิก
แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เพศสัมพันธ์ใช้พิสูจน์ความรักไม่ได้
อย่าลืมมองเขานะเขายังไม่ทันตั้งตัวอย่าลืมมองเขานะเขาไม่อยากอยู่คนเดียว
ขี่มอเตอร์ไซค์อย่ามักง่ายอย่าเมา กันไว้ก่อนนะเรา พลาดแล้วยังพอแก้ทัน ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนเราทุกคนต้องรณรงค์ช่วยกัน ขับขี่ปลอดภัยต้องเปิดไฟใส่หมวกคนน้ำไม่ใช่ปลวกหนึ่งชีวิตก็สำคัญจากปี54ถึงปี63เราช่วยกันเข้มงวดกวดขันขับขี่ยวดยานปลอดภัย
อย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมาเขานะอย่าลืมบอกกันหมวกอย่าลืมหมวกกันน็อกอย่าลืมมาเขานะอย่าลืมมาเขานะอย่าลืมบอกกันหมวกอย่าลืมหมวกกันน็อก
ขับขี่ใกล้ไกลปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนน พศ 2554 ถึง 2563
โอ้โห น้องสาลี่เป็นพิธีกรที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ มีความคล่องแคล่วแล้วก็ลื่นไหลเป็นอย่างดีเลยนะคะ โอ้โห แบบนี้ต้องสามารถพัฒนาไปสู่ความเป็นมืออาชีพในเร็วๆวันนี้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะเรามาเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกันนะคะ นั่นคือช่วง Sharing of Love ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราไปที่ชุมชนมิตรภาพซอย 4 ค่ะ ซึ่งบุคคลตัวอย่างของชุมชนนี้นะคะ ก็คือคุณบรรจงฉิมนอกค่ะ ท่านเป็นบุคคลตัวอย่างที่ทำงานร่วมกับชุมชนมาตั้งแต่ในสมัยที่สุขภาพยังแข็งแรง จนปัจจุบันนี้จะเริ่มไม่แข็งแรงแล้วก็ยังทำงานเพื่อชุมชนอยู่ น่าประทับใจมาก เราไปชมเรื่องราวของคุณบรรจงกันค่ะ
ช่วง Sharing of Love
ครับก็พี่ บรรจงฉิมนอกนี่นะครับแกก็ช่วยเหลือสังคม นะครับ แล้วก็คือเวลา ไฟส่องสว่างไม่ติดอะไรแกก็เป็นผู้ประสานกับเทศบาล ครับแล้วก็เรื่องถนนมาตรงไหนชำรุดทำอะไรแกก็จะเป็นคนที่ไปคอยดูคอยดูแลให้กับในชุมชนนะครับอย่างที่สร้างศาลาชุมชนนี้แกก็จะเป็นคนคุมก่อสร้างนะครับเนี่ย ครับพี่บรรจงเนี่ย ครับเราก็อยู่ร่วมกันมาก็ตั้งแต่ก่อตั้งชุมชนนะครับ แล้วแกก็ยังเป็น หัวหน้าตองกลุ่มเยาวชน ครับ ก็ พยายามหางานให้เด็กๆทำ นะครับก็เลย สมควรที่จะเป็นบุคคลตัวอย่างของชุมชน
เคยบ่นว่าเหนื่อยหรือท้อใจไหมคะ
ครับไม่เคยครับไม่เคย มีแต่ว่าอยากจะช่วยทำนู่นทำนี่แล้วก็ยังจะทำต่อไป จะพัฒนาต่อไปครับช่วยกัน
ผมรู้สึกดีใจและก็ภูมิใจครับที่ท่านประธาน อนุวัฒน์เพิดจันทึกได้ เลือกผมเป็นแบบอย่างนะคือเป็นบุคคลตัวอย่างในเขต มิตรภาพซอย 4 เขต 4 ของเรานะฮะ ก็รู้สึกภูมิใจมากครับทำมาได้ สองสมัยนี่แหละฮะคือสมัยแรกก็เป็นของประธานชุมชนอีกชุมชนเก่านะฮะแล้วก็มาเป็นสมัยของท่านประธานอนุวัฒน์เพิดจันทึกนี้
ค่ะก็ถือว่าทำมาหลายปีแล้ว
ครับผม
เหนื่อยไหมคะท้อใจไหมคะ
อ๋อแน่นอนฮะก็มีความรู้สึกฮะแต่ความรู้สึกเหล่านี้มันก็หายไปตอนที่เราได้รับนะฮะ ยังไงล่ะได้รับ ความอนุเคราะห์ ได้รับ แรงบันดาลใจได้รับคือ การช่วยเหลือจากในส่วนราชการแล้วก็ ของ เทศบาลก็ดีของเอกชนก็ดีของบริษัทห้างร้านก็ดีที่เข้ามาช่วยเหลือเราในเมื่อเรา ในยามที่เรายากลำบากนะฮะ คือทำให้เรามันปลื้มใจมีกำลังใจมากขึ้น ในความรู้สึกก็อยากจะทำนะฮะแต่ปัญหาสุขภาพยอมรับนะว่าสุขภาพของเรานั้น ก็60ขึ้นแล้วนะทีนี้อาการวิงเวียนต่างๆด้วยว่าปวดเข่าปวดแข้งปวดขาอะไรต่างๆมันก็มีขึ้นนะ แต่ก็ไม่ย่อท้อนะฮะ จะช่วยแล้วก็ เดินไปเคียงคู่กับท่านประธานนะว่าให้ชุมชนของเรานี้ เจริญเข้าไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ
LOVEintrend ต้องขอขอบคุณคุณบรรจงนะคะ ที่เป็นแบบอย่างในการแสดงความรักผ่านการกระทำด้วยการเป็นจิตอาสาที่ดีของชุมชนที่คุณบรรจงอยู่ค่ะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง และทำงานเพื่อชุมชนอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้คือ LOVEintrend ที่เราอยากนำเสนอและเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีความรักที่สวยงามค่ะ ท่านผู้ชมคะความรักที่แท้จริงนั้นมักจะไม่หวังผลตอบแทน และก็จะนำอิสรภาพและนำความสุขที่แท้จริงมายังเราค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีเรื่องราวความรักดีๆ อยากนำเสนอกับทางรายการ หรือมีคำติชมรายการก็สามารถทำได้ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ของเรา หรือว่าจะโทรเข้ามาที่ 0894283454 ค่ะ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถทำได้ผ่านทาง YouTube Channel ของเราค่ะ ค่ะขอขอบคุณผู้ร่วมรายการทุกท่าน และขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ความรักไม่เคยตกเทรนด์ อินเทรนด์ตลอดเวลา และจะอินเทรนด์ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ